สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็มาแจก เป็นโปรแกรมแปลง เขาเรียกว่าแปลงไฟล์PPF นะครับ เราจะแปลงไฟล์ PPF สมมติว่าเราได้ แซมเนี่ย แซมที่ ท่านอาจารย์เขาแจกมานะครับ เราจะแปลงเป็นไฟล์ WAV นะครับ เพื่อไปทำ soundfont เนี่ย บางครั้งนี่พี่น้อง FC หลายท่านก็งงกันครับมันแปลงยังไงนะครับ ก็อยากได้เสียงตัวนี้แหละไปทำ soundfont นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแจกให้เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์นะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ ก่อนที่จะเข้าแปลงนะครับฝากพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมี เทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกลองนะครับ หรือ จะเป็น โปรแกรมนะครับ แม้กระทั่ง ปลั๊กอิน VST อะไรต่างๆนะครับ ผมจะมาแจกให้ทุกท่านแบบฟรีๆนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับทีนี้ ต่อกันนะครับ นี่ไฟล์ผมทำจำลองขึ้นมานะครับเนี่ยด้านหลังผมนี่แหละ ให้พี่น้องซีดูนะครับนี่ ไฟล์ก็ 12 เมกนะครับ ผมทำจำลองขึ้นมา เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วผมจะแปลง เป็นไฟล์ WAV นะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกท่าน สามารถนำไปทำ soundfont ได้เลยนะครับทีนี้ ตรงนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ต้องติดตั้งนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเนี่ยอยู่ในนี้แหละนี่นะฮะ นี่ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็ พี่น้องทุกท่านอาจจะ run admin ก็ได้นะครับ run admin ขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับ ทีนี้ผมยุบหน้าต่างไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมา นี่ เปิดขึ้นมาแบบนี้หน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่ไฟล์นะครับ ค้นหานะครับ ผมจะมาที่เดสก์ท็อปนะครับแล้วผมจะไปเอาไฟล์ PPF ของพินมานะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาแป๊บหนึ่งตรงนี้นะครับ กด Open ไปเลยนะครับ เขามา แบบนี้นะครับเนี่ย นี่ เขามาแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นไฟล์ WAV ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เราก็ทำการ Export อย่างเดียวนะครับ ลอง Export ดูนะครับ กดโอเคครับ ดูว่าจะได้ไหมนะครับ จะได้ไหม เดี๋ยวผมเข้าไปดูในโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ว่าได้ไหมมาไหมนะครับ Export นี่ฮะ มาครบหมดนะครับเนี่ย หลังจากนั้นท่านก็ สามารถไป แต่ง ไปเปลี่ยนชื่อนะครับ แต่งชื่อเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับ จะมีระบุให้หมดนะครับ จะเป็น B2 C3 D3 E3 F3 อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะบอกให้หมดนะครับ การ ที่เราจะนำไปทำ soundfont นะครับ สามารถนำไปทำ soundfont ได้เลยนะครับ ในการแปลงก็ไม่ยากนะครับ แปลงแบบนี้นะครับ ให้ทำตามผมนี่แหละนะครับ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยว ผมจะบีบอัดเป็นไฟล์ WinRAR นะครับ แล้วจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้พี่น้องและ FC ทุกท่านเข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ไฟล์นี้ผมก็จะ ไม่ใส่รหัสนะครับ แต่ไฟล์ WinRAR ก็ใช้ได้เลยนะครับ และท้ายนี้ก็ ฝากนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ